Ay, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Turn X Moonbeam Butterfly Mobile Suit 5 ดาวนะครับ ที่มีการปรับปรุงความสามารถเข้ามานะ มาดูกันนะครับผม ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยสิ่งที่ผู้เล่นจะเห็นนะครับผมก็คือหน้าตาไอคอนของสกิลนะจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ต่อมาเรามาเทียบในเรื่องของค่า status นะครับว่าของเก่ากับของใหม่นะครับผมมันเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะครับ ก็บอกได้เลยว่า มันเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะไอสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็คือของเก่าเนี่ย HP จะอยู่ที่ 43,000 นะครับ ส่วนของใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ 51,000 นะก็มีการเพิ่มเข้ามาประมาณสัก 8,000 นะครับ ประมาณสัก 8,000 หน่วยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นเรื่องของค่าความแม่นยำนั่นเองนะอยู่ที่ของเก่านะครับ 318 นะ แต่ว่าของใหม่เนี่ยยัดมาอยู่ที่ 500 เลยนะครับ อันนี้จะเห็นแตกต่างมากๆนะครับ ในเรื่องของการออกท่าในการโจมตีนั่นเองนะ ต่อมาจะมาพูดถึงเรื่องสกิลนะครับ ที่มีการใส่ความสามารถใหม่เข้ามานะ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ผมเริ่มแรกก็จะเป็นสกิลธรรมดาที่1นะครับ เป็นสกิลขณะเริ่มต่อสู้นั่นเองนะ ก็ที่ใส่เข้ามานะครับ ผมจะมีเรื่องของการสร้างความต้านทานกับดักนะครับ ตรงนี้นะก็จะมีระยะเวลาอยู่ที่ 10 วินะครับ ตรงนี้นั่นเอง ต่อมาจะเป็นเรื่องของสกิลธรรมดาที่2นะครับ อันนี้ก็น่าเสียดายนะ สกิลธรรมดาที่2นะครับผมมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ เหมือนกับว่ามันดีของมันอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ข้ามไปนะครับผมไปดูสกิลธรรมดาที่3กันต่อเลยนะ ในส่วนสกิลธรรมดาที่3นะครับ มีสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะ ก็จะเป็นเรื่องของการทำลายยุทโธปกรณ์นั่นเองนะครับผมในวงเล็บโจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหายนะครับ แล้วก็มีโอกาส 90% นะที่จะล้างฝ่าวิกฤตโจมตีและล้างฝ่าวิกฤตป้องกันนั่นเองครับ ในส่วนของสกิลธรรมดาที่4ก็จะมีหน้าตาเหมือนกันนะครับผมก็อย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วๆนะครับ คลิปของเขานะอันเก่านะครับผมว่า สกิลธรรมดาที่3กับที่4เนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับ มันจะมีความแตกต่างแค่โจมตีข้างหน้ากับโจมตีข้างหลังเท่านั้นนะครับผม ในเรื่องของการปรับปรุงนะครับ ก็มีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหายนะครับแล้วก็มีโอกาส 90% เหมือนกันที่จะล้างฝ่าวิกฤตโจมตีและล้างฝ่าวิกฤตป้องกันนั่นเองครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของแนวหลังนะ สกิลธรรมดาที่3จะเป็นเรื่องของแนวหน้านั่นเองนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของท่าไม่ตายนะครับผมสิ่งที่มีการเพิ่มเติมในท่าไม่ตายก็จะเหมือนกันนะครับก็จะมีเรื่องของการทำลายยุทโธปกรณ์ในเล็บโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับผมแล้วก็โอกาส 90% นะที่จะล้างฝ่าวิกฤตโจมตีล้างฝ่าวิกฤตป้องกันและล้างฝ่าวิกฤตฟื้นฟูนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม่ตายรีทอนะครับผมสิ่งที่มีการใส่เข้ามานะครับมาดูกันดีๆนะครับผมก็คือจะเป็นเรื่องของเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขตรงนี้ศัตรูทั้งหมดใช้ท่าไม่ตายครบ15ครั้งนะครับของเก่านะมันจะใช้ทั้งหมด30ครั้งนะครับผมอันนี้ลดมาให้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับใช้แค่15ครั้งก็พอแล้วเดี๋ยวท่านี้จะเกิดเองนะครับส่วนคำอธิบายหรือว่า skill ที่มีการใส่เพิ่มเติมเข้ามาจะเป็นเรื่องของการก่อสภาวะระเบิดนั่นเองนะครับผมเรื่องของการก่อสภาวะระเบิดตรงนี้มีการใส่เข้ามาอันใหม่นะครับปฏิกิริยาของระเบิดนะก็จะเป็น10ครั้งนะครับผมแล้วก็อัตราในความเสียหายของระเบิดคือ 99% ต่อ HP ปัจจุบันนะครับก็ถือได้ว่าน่ากลัวมากๆนะครับผม ตรงนี้แหละที่เขาใช้กันนะครับอีกอันนึงนะก็จะเป็นเรื่องโอกาส 100% ที่จะล้างฝ่าวิกฤตโจมตีล้างฝ่าวิกฤตป้องกันและล้างฝ่าวิกฤตฟื้นฟูนั่นเองครับ เรามาสรุปกันนะครับผม skill ที่มีการปรับปรุงเข้ามาแล้วรู้สึกว่าผู้เล่นทุกท่านเนี่ยจะมองกันนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ skill รีทอนั่นเองนะที่มีการลดการใช้ท่าไม่ตายนะครับของเก่า30ครั้งของใหม่คือ15นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของการเล่นสถานะระเบิดนะระเบิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับผมแล้วก็ใช้ง่ายๆเลยนะครับ ปฏิกิริยาในการต่อเนื่องอย่างที่บอกไปว่าใช้แค่10ครั้งนะครับผมระเบิดเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ 99% ของ HP ปัจจุบันเลยอันนี้น่ากลัวมากๆนะแล้วก็เป็นเรื่องของการล้างฝ่าวิกฤตด้วยนะครับผมล้างฝ่าวิกฤตโจมตีฝ่าวิกฤตป้องกันและล้างฝ่าวิกฤตฟื้นฟูนั่นเองอันนี้ถือว่าครบนะครับ ครบมากนะ ส่วน skill อื่นๆนะที่มีการปรับปรุงเข้ามานะครับผมบอกได้เลยว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ มันไม่โอเคเลยนะไม่ว่าจะเป็นท่าไม่ตายหรือ skill ธรรมดาที่2 3 4นะครับผม สิ่งที่มันว้าวจริงๆก็จะเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้ที่มีการต้านทานกับดักนั่นเองนะแต่ว่าก็ยังถือว่ามันน้อยอยู่ดีนะมันแค่10วินะครับผมถ้ามันยิงไปประมาณสัก20วิอันนี้บอกได้เลยว่า Turn X เนี่ยจะโหดโคตรๆนะครับเพราะว่าถ้ามันอยู่ที่20วิอะ Turn X เขาจะมีเวลาในการใช้ท่าไม้ตายรีทอถึงแน่ๆนะครับผม แต่แค่10วิอ่ะหมายความว่าเมื่อเริ่มเกมมาคุณก็ต้องใส่ปุ๊บปั๊บเลยนะใส่โบ๊ะบะเข้าไปเลยนะครับผมเพื่อที่จะให้ท่าไม้ตายรีทอมันเกิดขึ้นมานะอย่างที่บอกนะครับผมคุณเลือกที่จะเล่น Turn X อ่ะมันมีอยู่อย่างเดียวก็คือ เล่นรีทอแล้วก่อสภาวะระเบิดนั่นเองนะเพราะว่าระเบิดมันอยู่ที่ 99% ต่อ HP ปัจจุบันนั่นเองนะครับผมถ้าหากว่าใครได้หุ่นตัวนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมแล้วก็ลองไปปรับใช้ในทีมให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสนะครับผมว่า ถ้าไม่ตายอะไรอย่างนี้ฉันใช้ได้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้โดนขวางอะไรเลย Turn X รีทอก็เป็นตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่เราจะเอาไปทดลองใช้นะรับรองครับผมระเบิดไม่ผิดหวังแน่นอนนะแต่สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการใช้ถ้าไม่ตายนะครับผมโดนขวางตลอดอันนี้ผมไม่แนะนำจริงๆนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้มีความสุขกับเกมครับ